วันนี้ สลัดน่าจะดี ทำไมไปเรียกใครว่าลำไย อร่อย อืม ทำน้ำยำดีกว่า ลำไย อร่อย ดีงาม วินนี่จัดโต๊ะเสร็จหรือยัง ไปพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ Madame Tuang Inspiring Culinary.